สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องแก้วในช่องน้องแก้วเชียงตุงเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแก้วก็จะมาขอถามครูใหญ่ของน้องแก้วนะคะ ก็คือท่านมหาแก้วไผ่วัดสามัคคีสวนดอกนะคะ ก็จะมาถาม คำถามหลาย ๆคำถามนะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างมากที่น้องแก้วอยากจะรู้และก็อยากจะทราบในวันนี้นะคะน้องแก้วก็จะมาถามคำถามเนาะเกี่ยวกับเรื่องพระเณรที่เชียงตุงกับที่ไทยแตกต่างกันยังไง แล้วแตกต่างกันแบบไหน แล้วการเรียนเราเป็นแบบไหนแล้วก็อะไรยังไงนะคะน้องแก้วก็จะมาขอถามท่านที่นี่นะคะ ก็คือตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่วัดโรงเรียนสามัคคีสวนดอกนั่นเองนะคะน้องแก้วก็จะมาขอเข้าคำ จะบอกว่าขั้นตอนการถามนะคะน้องแก้วก็เขียนคำถามมาหลายคำถามอยู่เหมือนกันน้องแก้วก็จะขออนุญาต เข้าขั้นตอนถามเลยทันทีนะคะคำแรกที่น้องแก้วจะบอกว่าข้อแรกเนาะที่น้องแก้วจะถามนั่นก็คือทำไมพระที่เชียงตุงนะคะ ถึงไม่บิณฑบาตนะคะ ไม่บิณฑบาตแล้วจะเอาอะไรฉันหรือว่าเอาอะไรกินอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะคำถามที่น้องแก้วคำถามแรกที่น้องแก้วจะถามก็คือคำถามนี้ค่ะนมัสการค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม FC ทุกท่านก่อนนะ ที่เชียงตุงเนี่ย มัน ที่บอกว่าพระเณรไม่บิณฑบาตแล้วเอาอะไรฉันนะกินอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือว่า มันอยู่ที่ บริบทของสังคม สังคมเชียงตุงเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นสังคมที่ว่ามัน อยู่แบบว่าอาจจะมีการทำศึกทำสงครามอะไร
อืม
ประมาณนี้แล้วก็มันอาจจะออกไปบิณฑบาตก็อาจจะมีโจรมีอะไรประมาณนั้นนะ
ก็เลยไม่กล้าออกไปบิณฑบาต
บิณฑบาตก็
ก็คือลำบากนิดนึงแล้วใจเราเนาะที่จะออกไปบิณฑบาตมันก็กล้ากลัวๆเพราะว่าถ้าเราจะออกไปบิณฑบาตมันก็ต้องไปแต่เช้าเนาะ
มัน
ก็เลยจะไม่สะดวกในการออกไปบิณฑบาตใช่ไหมคะ
ใช่ก็อาจจะบอกว่าที่เชียงตุงเนี่ยมันอีกอย่างหนึ่งนะคิดว่าน่าจะได้อิทธิพลมาจาก มหายาน เมืองเชียงตุงเมื่อก่อนก่อนที่จะมีพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยมันเป็นมหายานมาก่อน
อืม
มหายานส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ บิณฑบาตอย่างเช่นประเทศจีนทิเบต
อืม
อย่างเงี้ย หลายๆประเทศก็ ไม่ได้บิณฑบาตนะแล้วก็จะ
โอ้
แล้วเอาอะไรฉันเนี่ยก็คือว่าจะมีชาวบ้านเขา มาส่ง เขาเรียกว่าส่งข้าว
ส่งข้าว เอาข้าวมาทำบุญ
ส่งซักข้าวแล้วก็ให้
ส่ง
บางครั้งก็ทำมาเองทำเป็น
ทำทานเองที่วัด
กับข้าวสุกมาเลย ทำมาถวายที่วัดเลยบางครั้งก็เอาผักสดเอาผักสดเข้าปลาอาหารแห้งเนี่ยมาถวาย
<laughs> อืม ผักกาดสดอะไรแบบนี้เนาะก็จะได้มาแกงทานเองแกงร้อนๆอะไรแบบนี้นะคะ
เอา ใช่ ใช่ <laughs> ก็พระเณรก็ต้องทำกันเอง
ก็
ต้องทำกันเอง
จะประมาณนี้นะคะเรื่องที่บิณฑบาตก็จะประมาณนี้นะคะน้องแก้วก็จะมาขอเข้าขั้นตอนที่2ที่น้องแก้วจะถามนะคะ เวลาเอาของมาจะบอกว่ามาถวายเนาะ ทำไมพระที่เชียงตุงถึงไม่มี ผ้าเหลืองมาวางเหมือนที่ไทยเนาะทั้งที่ไทยนี่จะเวลาเราจะเอาของอะไรเนี่ยไปทำบุญเนี่ยเขาจะมีผ้าเหลืองมารองไว้อันนึงแล้วก็จะมีเอาของมาวางอะไรแบบนี้นะคะทำไมที่เชียงตุงไม่มีแบบนั้นอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ เขาเรียกว่าผ้ารับประเคนผ้ารับประเคนนี่จะมีประเทศเดียวก็คือประเทศไทยนี่แหละมีผ้ารับประเคนผ้ารองรับอ่ะ ที่เป็นพุทธศาสนาอย่างกัมพูชาเวียดนามลาวอะไรก็แล้วแต่ไม่มีผ้ารับประเคนนะพม่าไม่มีนะแต่พม่าก็จะเวลาประเคนของก็จะจับ
เอามือ
จับด้วยมือเลยแต่ที่ไทยมันมีเนี่ยก็ มันเนื่องด้วย เหตุการณ์ หลายๆอย่างนั้นอาจจะไม่กลัวเวลาญาติโยมที่เป็นผู้หญิง
ก็เลยกลัวจะถูกตัว
มาถวาย ก็จะไป ถูกเนื้อต้องตัวกันก็เลยว่าต้องมีผ้ารับประเคน แต่ที่เชียงตุงนี่ไม่มีนะไม่มีก็จับด้วยมือ
จับด้วยมือ
จับด้วยมือ
อันนี้ก็จะเป็นคำถามเนาะแล้วก็จะมาตอบคำถามคำต่อไปนะคะ ทำไม พระที่เชียงตุงถึงจับมือเนาะจับมือหรือว่าผูกแขนผู้หญิงได้นะคะเช่นว่าเราไป ขึ้นบ้านใหม่เขาเราก็จะต้องมีการผูกแขนอะไรแบบนี้เนาะทำไมถึง
อ๋อ
ผูกแขนอะไรแบบนั้นได้นะคะ
ที่จริงมันก็ การผูกไม้ผูกข้อมือนี่นะ ทำไมที่เชียงตุงถึงก็จับ มันไม่จำเป็นว่าต้องคว้ามือมาจับเลยนะมันก็สามารถเอาอะไรไป เอาได้นะเอาได้ หรือว่าไม้
ไม้สมอน
สวดมนต์
ที่เชียงตุงจะเรียกว่าไม้สมอนนะคะ
แล้วก็ สามารถผูกได้แต่ว่าไม่จำเป็นว่าต้องไปจับอะไรก็ได้นะ มันก็ ไม่เป็นไรก็คือว่ามัน อยู่ที่ใจอ่ะก็คือมันอยู่ที่ใจของเรามากกว่าได้ว่าเอ๊ะไปโดนกัน นิดๆหน่อยๆแล้วมันจะอะไรเกิดขึ้นมันก็มันจริงๆมันก็อยู่ที่ใจของเราอ่ะ
ค่ะก็จะเป็นความรู้ในอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกแนวหนึ่งนะคะว่าทำไมอะไรเพราะอะไรอะไรแบบนี้นะคะแล้วน้องก็จะมาขอเข้าคำถามคำต่อไปนั่นก็คือทำไมพระที่เชียงตุงอยู่ใกล้ผู้หญิงได้ทั้งที่พระที่ไทยอยู่ใกล้ผู้หญิงไม่ได้เช่นว่าเราไปยืนถ่ายรูปเราจะมีการถ่ายรูปเป็นหมู่เป็นอะไรแบบนี้เนาะเวลาเราไปงานบุญงานอะไรแบบนี้เราก็จะอยากจะถ่ายรูปกับเจ้าอาวาสของวัดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็ทำไมถึงยืนใกล้ๆกันได้อะไรแบบนี้ประมาณนี้เนาะทำไมถึงได้อะไรแบบนี้นะคะ
ที่เชียงตุงนี่นะ มันเป็นสังคมที่ว่าสังคมที่อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นก็คือว่ามันเป็นสังคมที่ไม่มีคนแบบพลุกพล่านอะไร มากมายนะทำไมว่าเห็นพระเณรเห็นเณรน้อยๆกอดพ่อกอดแม่
ใช่แล้วค่ะ
กอดแม่ด้วยกอดไม่รู้พี่สาวหรือเปล่าก็ ถูกเนื้อต้องตัวกันอันนี้มันก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
มันไม่ได้คิด แบบว่ามีกิเลสอะไร อย่างนั้นที่จริงมันอยู่ด้วยกันแบบ สงบสุขอ่ะ
อืมแบบอบอุ่นอบอุ่น
<laughs> เห็นพระเณรก็สอน สอนมอเตอร์ไซค์พี่สาวบ้างสอนมอเตอร์ไซค์แม่บ้างอะไรไปตลาดโน่นไปตลาดนี่อะไรประมาณนั้นนะ
อืม
อันนี้มันก็ ที่จริงมันก็อยู่ที่บริบทของสังคมแต่ละที่ที่นะ
อืม
ที่เชียงตุงก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของปกติ
ปกตินะคะ
ปกติ
แล้วทำไมที่ไทยเขาถึงได้แบบว่าเขาไม่ทำกันทำไม
คนไทยก็ มันจะไปเน้น เรื่องของวินัยมากกว่าก็คือว่าผู้หญิงกับผู้ชายนะเป็นพ่อก็ไม่ได้เป็นแม่ก็ไม่ได้ที่มันเขาเรียกว่าวัตถุ อนามาตก็คือว่าเวลามันถูกต้องกันมันอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าที่เมืองไทยน่ะมันอาจเจริญแล้วประมาณนั้นเจืริญแล้ว
อ มอาจจะเป็นประมาณนั้นนะคะ แล้วคำถามที่น้องแก้วจะถาม
ฝนจะตกแล้วไหม
ข้อต่อไปนะคะฝนตกมาเยอะมาก ขอเปลี่ยนที่ก่อนได้ไหมคะ ขอย้ายที่แป๊บนึงนะคะคือฝนมันลงมาเยอะมากเลยค่ะ พอดีวันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะเลยต้องเปลี่ยนมุมบ่อยๆนิดนึง <laughs> คือตะกี้อยู่ที่ใต้ร่มไม้เนาะฝนมันก็ลงมาได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร่มๆแล้วไม่มีฝนแล้วนะคะแล้วก็จะมาขอเข้าคำถามคำต่อไปที่น้องแก้วจะถามนั่นเองนะคะนั่นก็คือ ที่เชียงตุงนะคะมีเด็กวัดเหมือนที่ไทยไหมเพราะว่าเห็นที่ไทยนี่มีเด็กวัดด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ที่เชียงตุงนะส่วนใหญ่ แต่ละวัดจะไม่มี จะไม่มีที่มีก็คือ ละอ่อนเด็กๆที่จะมาบวชเณรนะก็จะมาอยู่สักเดือนสองเดือนหรือว่า
เด็กๆน้อยๆเนาะ มาเป็นเด็กวัดสักนิดนึงมาฝึกการวัดมาฝึกงานที่วัดนิดนึงแล้วก็ค่อยเป็นเณรอะไรประมาณนี้นะคะ
บาง ใช่ใช่ เด็กวัดประจำ ไม่เห็นมีนะ
ไม่เห็นมี
ไม่เห็นมีไม่เหมือนที่ไทยอ่ะไทยมันจะมีเด็กวัดมากินมานอนอยู่ในวัดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเช่นว่าเวลาไป
แต่ที่นี่ยังไม่มีเลย
ค่ะเช่นว่าที่แบบว่าไทยเนาะน้องแก้วเห็นนะคะเช่นในละครหรือว่าในอะไรต่างๆก็ตามน้องแก้วเห็นมีเหล็กวัดแล้วก็เวลาไปบิณฑบาตไปอะไรก็เห็นเด็กวัดตามไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็เลยถามว่าที่เชียงตุงมีหรือไม่ที่ไทยมีเหล็กวัดนะที่เชียงตุงเรามีหรือไม่แล้วแตกต่างกันไหมอะไรแบบนี้นะคะก็ได้ความรู้ไปแล้วเนาะว่าที่เชียงตุงไม่มีเด็กวัดนะคะแล้วคำถามที่น้องแก้วจะถามต่อไปนะก็คือ ที่เชียงตุงนั้นมีสัปเหร่อหรือไม่นะคะ
ที่เชียงตุงการเผาศพอ่ะมันก็จะเผาแบบว่ามันมี เขาเรียกว่าป่าช้าป่าช้านี่มันเป็นการเผาก็มัน ไม่เหมือนของไทยอ่ะก็ใช้ฟืนใช้อะไรตามบ้านนอกอ่ะนะมันก็
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยไปช่วยกันทำเองนะช่วยเช่นว่าก่อกองฟืนกองหลัวนี่นะก็จะ ผลัดเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันทำ
แล้วก็ ผลัดเปลี่ยนกันทำที่สัปเหร่อก็ไม่เห็นมีนะไม่มีก็จะช่วยกันเอง
อืม ไม่เห็น อืม
ช่วยกันทำ ที่ทางในเวียงก็อาจจะมีอยู่นะทางในเวียงเนี่ย
ใช่แล้วค่ะในเวียงนี่คือแบบ
มันก็จะมี
ยังไงเขาเผาเหมือนทางไทยเนาะก็เอาใส่ อันนั้นเขาเรียกว่าเผาแก๊สใช่ไหมคะถ้าน้องจำไม่ผิด
เผาแก๊สเผาถ่านก็
ใช่แล้วอ่ะ
อันนั้นมันมี
อันที่
เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เขามีอยู่นะ
อืม
มีคนเก็บคนเผาคนจัดการทุกอย่างมัน ในเวียงนี่ก็เขาเรียกว่า สัปเหร่อหรือเปล่านะก็น่าจะมีนะแต่บ้านนอกไม่มี
<laughs>
<laughs> บ้านนอกไม่มีที่จะมีก็มีแต่ในเวียงนะมี
ใช่แล้วค่ะ อืมค่ะที่เชียงตุงของเรานี่คือ เขาเผาศพกันในวัดไหมคะ
ที่ในวัด
ที่ไทยเขาเผาในวัดเนาะ
ที่เชียงตุงนี่ไม่มีนะไม่มีในวัดเลยนะที่เผาในวัดยังไม่มีสักวัดเลยส่วนใหญ่ก็จะเผาที่ป่าช้าทั้งหมดเลย
ป่าช้า
เขามีป่าช้าของพระสงฆ์แล้วก็ป่าช้าของฆราวาสคนบ้านก็จะมีบ้านใครบ้านมัน
อื
จะมีป่าช้าอยู่นะจะไม่เผาในวัด
ม จะแยกป่าช้าออกไปกับ วัดอยู่ที่นึงป่าช้าอยู่อีกที่นึงอะไรแบบนี้นะคะคือเผาศพเนี่ยคือไม่เผาในวัดนะคะที่เชียงตุงก็ตอนนี้ยังไม่มีสัปเหร่อนะคะที่ตรงนี้เนาะไม่มีสัปเหร่อนะคะแต่ในเวียงอาจจะมีก็ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็ วันนี้น้องแก้วก็ให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะน้องแก้วให้ความรู้ในเรื่องการที่ว่า เชียง การที่ว่าเชียงตุง ใช่ไหมอ่ะอ๋อตรงนี้นะคะเชียงตุงพระที่เชียงตุงนะคะบิณฑบาตไหมนะคะก็ได้คำตอบแล้วนะคะแล้วก็ ทำไมพระที่เชียงตุงตอนที่ว่าเราเอาของไปเจนทำไมไม่มีผ้าเหลืองมาลองนะคะแล้ว พระที่เชียงตุงทำไมยืนใกล้ๆผู้หญิงแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะแล้วก็ ที่เชียงตุงมีเด็กวัดไหมแล้วที่เชียงตุงมีสัปเหร่อไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่แล้วก็คลิปหน้านะคะน้องแก้วกลัวว่าคลิปมันจะยาวนั่นเองค่ะยังไม่จบง่ายๆยังมีอีกเยอะเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องแก้วด้วยนะคะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ